สวัสดีครับ ชาว YouTube ที่รักทุกคนวันนี้ครูสถาพรศรีแม่บ้านแล้วก็น้องเกม
เอาล่ะ
มาวัดป่าน้ำบุญ สิรินธรอุบลราชธานี วันนี้มาหาลิงครับ
เอาลูกเก็บเอานะเก็บ
มี มีมากมายหลายตัว ก็ น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
เออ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 รักกันรักกันรักกัน
นะครับตัวนี้ใหญ่
กลับมาเลย อะไรวะ
ไม่สน ไม่ดื้อครับ ลิง
เอ้ยเอ้ยอะไรวะ
วัดนี้ไม่ดื้ออ้อตัวนี้ สงสัยจะพิการ
ยิ้มวะ
พิการ
เก็บวะฮะยิ้มวะเก็บเอามันมาเก็บเลย
มือด้านขวา กินขนมปัง
เอาลูกตังมาหลุดเอาลูกตังมาเก็บเนี่ยเอาให้มันหลุด ให้มันหลุดดีดีมันมันจะเอาน้ำมือเอาพอใช่ตัวนี้พอ
จีก็เทละแผ่นก็ได้
เดมันมันหลุด เดมันเลย มันมันจะเอาทำอะไร
ยังหลายดิพูดยังปลายต้นใหม่ยังหลายอยู่
อ่ะพอใช่ตัวนี้พอเลยนะ
พอเธอลงมา
เอาเอาใช่เลยเอาเก็บเอาให้มันเลยไหนดีวะ
จึ๊บ ตาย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 หิวหิว
อ่า
หวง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 
อายุวะ
แขนนี่เว้ย
เออ อะไรล่ะ อีกไหมอีกไหม
วัดป่าน้ำบุ้น เลยจากเขื่อนสิรินธรนิดเดียวครับ
เอาแม่ให้อยู่นี่ พอพอให้เป็นสาวปะ เป็นสาวแม่ปะ ละอุ้ยเอาละ
อยู่ทางหลวง
อะไรไหม
เส้นอำเภอสิรินธรช่องเม็ก
อืมคุณเอาไหม
อยู่ท้ายเขื่อนนิดหน่อยครับท้ายเขื่อนสิรินธร
อุ้ยเอาตกตัวไหนคือทุก เอาเพื่อนเอาไปบดบดบดถุงเลย
ไอ้ตัวนั้นเอาไปหมดถุงเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะกินยังไงครับมัน กินข้าวพลาสติกเลยบ่
อันพ่อ พ่อพ่อพ่อเอาอย่างนี้นะดิ
โอ้ปูปูปู
เดี๋ยวพอละกินได้พอละ เออ